เรากำลังจะเดินทางไป Singapore trip กันค่ะ เย้
เย้
ร่มรื่นมากเลยอะ
แล้วนะ
สรุปเมื่อกี้ใช้นี้แตะเข้ามาเฉยเลย ส่วนใหญ่ก็เนี่ย ถ้าพวกกระป๋องกระป๋องนี้มันก็ประมาณ6 ดอลเนาะ Hi ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่สนามบินดอนเมืองครับ
อยู่ก็วาร์ปมาสนามบินดอนเมืองนะคะ <laughs> ก็วันนี้นะคะ เรากำลังจะเดินทางไป Singapore trip กันค่ะ
เย้
สิ่งที่เจ้าหน้าที่ขอดูตอนเช็คอินก็มี1พาสปอร์ต
ใช่
2ก็คือตัวใบรับรองฉีดวัคซีนว่าเราฉีดมากี่เข็มยังไงบ้างแล้วนะ
ใช่
ก็คือ
ใช่
เราฉีดมา4แล้ว แต่ในใบรับรองที่ขอมาเป็นเราเป็นขอออนไลน์นะ เราก็ได้เป็นเราก็แบบว่า save เป็นภาพไว้
ใช่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ใช่
ในมือถืออ่ะคือเราไม่ได้ปริ้นออกไม่ได้ปริ้นอะไรออกมาเลยมีแค่พาสปอร์ตอย่างเดียวที่เป็น paper เท่านั้นเอง นอกจากขอตัวใบรับรองวัคซีนฉีดวัคซีนแล้วก็คือ แค่ว่าให้เขาให้เรากรอก ICA เขาก็จะมี QR code วางไว้ให้ว่า
เออ
ผู้โดยสารต้องกรอกด้วยนะคะ เราก็บอกอ๋อกรอกมาเรียบร้อยแล้วทั้งสองท่านก็คือไม่เป็นไรไป
แค่นี้จบ
แค่นี้จบ ก็ ไฟของเรา FD 359ไป gate 26ค่ะ ออกบ่ายโมง 5 นาที โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในกันเลย let's go
และเราก็มาถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองของสิงคโปร์นะคะ จะเห็นได้ว่าคนต่อแถวกันเยอะมาก แถวก็ขยับช้ามากๆนะคะ บอกเลยว่าตรงนี้ใช้เวลานานที่สุดแล้วค่ะ เกือบชั่วโมงอะ่ะ พอมองไปทางซ้ายทางขวา เราก็เริ่มเลิ่กลั่กสุดแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าทุกคนรอบข้างก็คือเขามีปริ้นเอกสารเป็นกระดาษเตรียมเอาไว้เต็มที่เลย ไม่ว่าจะเป็น ICA ที่กรอกมาล่วงหน้าหรือว่าวัคซีนพาสปอร์ตในขณะที่ดิฉันนะคะ ไม่ได้ปริ้นอะไรมาเลยค่ะ มีแต่เอกสารออนไลน์ที่อยู่ในมือถือนะคะ แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ
ตมเมื่อกี้ ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะคะ
ใช่
ในการรอคิว แต่พวกเราอ่ะ พอรอคิวพอถึงคิวไอ้เราก็แบบโอ้โหเตรียมเอกสารเยอะมาก คือเราไม่ได้ปริ้นอะไรมาสักอย่างเลยเว้ย
ใช่แต่เตรียมมาแล้วแหละ
<laughs> ทุกอย่างอยู่ในมือถืออยู่ใน
ถือหมดเลย
iPad หมดเลย ก็คือเปิดรอเลย มีเอกสารที่เราเตรียมว่าจะเปิดนะ ก็มีทั้งแผนเที่ยวใช่ไหม
ใช่
มีตัว ICA ที่เรา submit ออนไลน์มา
ใช่
แล้วก็มีตัวตั๋วไปกลับ
ใช่
ที่เราจองที่พักที่เราจองสรุปไม่ดูอะไรเลย
ทุกอย่าง
นี่อีนี่ก็พยายามจะยื่นให้เขา ICA อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอาพาสปอร์ตมาก่อน <laughs> ให้ถอดหน้ากากแมสแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ตัดปั๊มนิ้วเลยก็คือแบบเอา แล้วเขาก็อ่ะเสร็จแล้ว
สบาย
เขาไม่ถามสักคำ
รอดแล้ว
เออไม่ถาม
แต่ว่าของเขาอะคือถามอันนี้ถามว่ามาทำอะไร แล้วก็ มากับใคร แค่นั้นนะ
พอเราเดินออกมาจากทางออก Terminal 1เรามาจาก
อ่า
Terminal 1เนาะ ออกมาจากตม.ปุ๊บออกมารับกระเป๋าเสร็จออกมาปุ๊บก็คือเจอเลยจ้ะนี่จ้ะ ตอนแรกก็คือกะว่าเดี๋ยวค่อยมาวันหลังแต่เอ้าก็เจอแล้วก็ถ่ายรูปเลยละกัน
แวะเขาหน่อย
เออ เฟรียว
และนี่คือน้ำตกในร่ม Rain Vortex ที่มีความสูงถึง 40 เมตร ตั้งอยู่ใจกลางห้าง
ร่มรื่นมากเลย
jewel ภายในพื้นที่ของสนามบินชางงีนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าดูอลังการแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ชั้นบนเองก็ยังมี Canopy Park ให้เราไปทำกิจกรรมได้อีกด้วยค่ะ ติดตามได้ในคลิปต่อๆไปนะคะ
จะเจอประตู 3
เดินทางกันต่อจ้าเราตั้งใจจะไปพักที่ย่านบูกิสกันด้วยรถไฟฟ้า
โอเค รอ
MRT นะคะ ซึ่งสถานี MRT เข้าเมืองจะอยู่ที่ Terminal 3 ค่ะ เราอยู่ที่ Terminal 1 ก็เลือกนั่ง Shuttle Train มานะคะ แล้วก็เดินตามป้ายที่เขียนบอกว่า Train to City ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะเจอสถานี แล้วเราก็กะว่าจะไปซื้อตั๋วรถไฟกัน ซึ่งจุดนี้บอกเลยว่างงมาก รู้แค่ว่าที่นี่ใช้ตั๋ว Easy Link นะคะ เพื่อขึ้นรถสาธารณะทุกอย่าง แต่พอมาถึงหน้างานแล้วก็คือหาตู้ซื้อไม่เจอก็เจอเหมือนตู้ที่เป็นเติมเงิน
ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือเติมเงินปะ
ก็ยืนงงในดงพี่สิงห์กันค่ะ
เออถ้างั้นก็ไปเหอะไปหาที่เป็นคน
สุดท้ายค่ะพี่หนุ่ยก็เลยบอกให้ใช้แตะบัตรวีซ่าได้เลย
ยังไงก็แตะนี่ไปเลย
ได้เหรอ
เออ
ได้เหรอ
ก็สรุปแล้วได้เฉยเลยจ้า เสน่ห์ของการเดินทางก็คือความงงนะคะ
ได้แล้ว
สรุปเมื่อกี้ใช้นี้แตะเข้ามาเฉยเลย
ได้
นี่ค่ะ
บอกแล้วได้
<laughs> งง <laughs> เหรอ
ที่นี่เขารับหมด เออ
เออ
มันหายมันรับแล้วไง
แล้วขึ้นรถบัสเหรอ
ก็แต่เนี่ยแหละ
เหรอ
เออ ได้หมดเลยทุกอย่าง
เดินทางกันต่อค่ะ
จากสนามบินทุกคนที่จะนั่ง MRT เข้าเมืองให้ขึ้นที่เดียวกันหมดเลยนะคะจะเป็น
นี่ไงข้างบนหัวเบียร์
MRT สายสีเขียว East West Line เพื่อเข้าเมือง ต้องเปลี่ยนขบวนที่สถานีทานาเมรา 1 ครั้ง แล้วก็นั่งยาวไปตามจุดหมายได้เลย ของเราเองก็ไม่ต้องเปลี่ยนสายแล้วค่ะ
ไป
นั่งสายสีเขียวได้เลย ลงสถานีบูกิสย่านที่พักของเราค่ะ
ทำบ้านเขาเป็นไง
แถวนี้มีบ้านเป็นหลังเลย
เออ
ให้ดู
บ้านเดี๋ยวนี้ใช้ได้
ดูดิ อ้าวมืดซะแล้
จบ
ว <laughs>
หมดดู
ออกมาจากสถานีนี้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี Bugis ไปค่ะ เย้ ออกมาได้แล้ว
กี่ยอดอะ
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคิดยอดไปเท่าไหร่
รวมกี่บาทไม่รู้
Thank you. มื้อแรกของเราก็คือ 9 ดอลลาร์นะคะ
เท่าไหร่นะ
9 ดอลสองจาน
โอเค
จานละ 4 ดอล50
ใช้ได้อะ แต่ยังไม่สุดอะ อยากสุดวันนี้
เจอยัง นู้นไง นู้นไงอันนู้นอะฝั่งตรงข้ามนั่นไง Summer View
เอ้า
ถึงแล้ว โรงแรม Summer View Hotel โอเค ได้ห้องเรียบร้อยแล้ว ห้องเลยอยู่ชั้น 7 นะ มันต้องตรงนี้ดิ
เออนั่นแหละ
โอ้ ห้องโอเคอยู่นะ
ไม่กล้าทำ
แป๊บนึงนะคะ โอเค
เย็นเดียวเหรอคีย์การ์ด
ใช่ ให้มาอันเดียว
เดี๋ยว
เปิดแอร์ก่อนเลยจ้า ห้องโอเคอยู่นะ
ใช่หรอ ก็ไม่ได้เล็ก
แล้วก็ไม่ได้ใหญ่อ่ะ
แต่มันอยู่ตรงโถงเลยอ่ะ ดูนะโอเคเปิดไม่ได้
Dangerous
ต้องบอกให้เปิด
ให้ชมวิวอย่างเดียว ห้องอันนี้เป็นเตียงบอกว่า Queen Bed เนอะ มีแอร์น้อยๆอยู่ตรงนี้ ไปดูชมห้องน้ำกันหน่อยดีกว่า เฮ้ย ห้องน้ำแบบเล็กน่ารัก
ตู้เย็น เล็กแบบเล็กจัด
โอ้
ใส่น้ำไปยังไม่ได้เลย เนี่ย
แป๊บนึงนะ ไหนตู้เย็น
โอ้
อ่ะ
เนี่ย น็อกทั้งหมด
เด็กน้อยมากเลยอะ
คือแบบว่า
น้ำเย็นป่ะถามจริง
น้ำไม่เย็นไม่รู้เหมือนกัน มันปั่นได้ปะ ไม่น่าจะได้ อันนี้เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เขาเรียกว่าBugis Street ก็คือข้ามถนนมาตรงสี่แยกอะนะ แต่ว่า
ความจริงมันต้องถ่ายนะ
ใช่ไม่ได้ถ่ายข้างหน้า เพิ่งนึกออก
เมื่อกี้
นี่ก็อยู่ตรงสี่แยกอีกฝั่งหนึ่งของถนนเนาะ
นี่ วินถ่ายนี้
เนี่ย Bugis Street
โลกิสติเข้าไปข้างในมันจะให้ feel เหมือน
สำเพ็ง
สำเพ็งบ้านเราแต่ว่าติดแอร์หน่อยอะไร
<laughs> ใช่ ก็ดีอยู่คละคละกันไป
นะ
ทั้งนาฬิกากระเป๋าเสื้อผ้าโอ้เยอะแยะมั่วไปหมด
แล้วนี่เราไปไหน
อาหารเราไปฝั่งนู้น
ไปทำอะไร
ไม่รู้
แล้วฝั่งหนูคืออะไรอ่ะ Bugis Junction ก็คือตรงนี้คือ Bugis Junction
ใช่
แล้วเราก็ต้องสำหรับ
นี่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในได้ปะ
ได้
อยากรู้ ไป
ฝั่งไหนก่อนดี
ทางนี้ก่อนเลย ตรงนั้นเปิดดู
ตรงนี้มีแต่
ร้านไทย
ฮัลโหล สุดท้ายเรามาลงเอยที่ไหนกันคะ
ที่ Big Fish Small Fish อยู่ในห้างข้างบนน่ะ
อยู่ไหนวะ เนี่ย
อยู่ชั้นบนน่ะเนาะ
อยู่ Bugis จังชันเนี่ยแหละเนาะ
เออ อยู่ตรงห้าง Bugis จัง
เออ แล้วเราก็เลือกเซตนี้ไปเว้ย
ทีนี้
มันเป็นเน้นที่นี่มันเน้น fish and chip ก็คือสิ้นคิดมากก็เลย <laughs> มาจบที่นี่นะคะ ก็สั่งแบบนี้ไป grouper อันนี้ตอนสั่งเขาให้สแกน QR code แล้วก็สั่งเมนูในนี้
สแกน ใช่ ทั้งหมดก็คือ30เหรียญอ่ะ
นี่เรายังไม่ได้สั่งน้ำเลยนะ
เออ
30 นี่ค่ะ เท่ากับ
เกือบพัน700
751 บาท
700กว่าบาท
นี่ อาหารมาแล้ว
ประมาณนี้ครับสองอันสองตอน
สองตอน
แล้วก็ mac and cheese แบบ เหมือนเครื่องเคียงอ่ะ <laughs> แล้วก็แบบว่าอันนี้ก็จะเป็น
mashed potato
mashed potato
อ่ะ กินค่ะ
กิน
และนี่ก็คือบรรยากาศชั้นใต้ดินตอนประมาณ3 ทุ่มกว่าแล้ว แต่คนก็ยังคึกคักอยู่ชั้นใต้ดินก็คือแบบ feel เหมือนชั้นใต้ดินของแบบว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีร้านเยอะๆ เป็นร้านของกินแบบอาหารญี่ปุ่นเกาหลี แล้วก็พวกขนมขนมอะไรอย่างเงี้ย
เข้าไปดูหน่อยได้ปะ
ได้อันนี้ชื่อว่าอะไร Cold Storage ผลไม้
กล่องแบบ ได้มีขนม มะม่วงส้มโอ
อืม
แพงนะ แพงมาก
ราคาก็
เลยอะ แพงไม่ถูก
<laughs>
นี่9 ดอล โอ้โห อะไรก็อะไร
อืม พวก craft beer นะคะ
แต่พวกนี้มันเป็นคราฟป่ะเราไม่แน่ใจ
เออ craft beer มันเขียนว่า
ใช่ไหม
craft beer
คราฟเบียร์นะมันก็เลยแพง
อืม ส่วนใหญ่ก็เนี่ย ถ้าพวกกระป๋องกระป๋องนี้มันก็ประมาณ6 ดอลเนาะ
4 ดอล ไทเกอร์ก็เป็นของที่นี่เลย
Tiger 4 ดอล
นี่ Carlsberg Light 2 ดอล
อืม
รออะไรอ่ะเราก็เอาดิ
ไม่ มันบอกว่า2 for เท่าไหร่
2 for 8 ดอล
เออ unit ละ 4.7
สโก้สกอ
นี่ของชาติไหนคะ
ไม่รู้ไม่เคยกินเลยอันนี้ไม่รู้จัก แต่ว่าน่าจะเป็นสวีเดนไม่ก็เดนมาร์กนั่นแหละ เพราะว่ามันเขียนว่าสโก มันเขียนว่า ของคาร์เบิร์กอ่ะ
คืออะไรอะเอสเปรสโซ่มาร์ตินี่
เออ เป็นเหล้าผสมกาแฟ
12 เหรียญกันไปเลย
แพง
แพงกว่าที่ไทยปะ
แพง
ที่ไทยขายเท่าไหร่
ไทยมัน 30กว่าบาทเองคนเนี้ย หมดนี่เลยอ่ะ แพง
เออ ใช่ มันสองฟองก็ตกประมาณ3 เหรียญนิด
เออ
ๆอืม
มันก็แพงอยู่ดีอ่ะ
ก็75
น้ำสตรอเบอรี่2ดอล10อันนี้ดอล60 อันนี้ถูกสุด 35 เซนต์
คืออะไรน้ำเปล่า
น้ำเปล่าครับ 4 U 60 เซนต์
มี่อันนี้ดีกว่า2 for
1.50
1.5 เนี่ย อันนี้ของแท้
นี่ว่า70 เซนต์ได้60 เซนต์
เมื่อกี้ซื้ออันนี้มาในเซเว่นราคาเท่าไหร่นะในเซเว่น
ซื้อที่เซเว่น 3ดอล50มั้ง3ดอล90จำไม่ได้อะ
ที่นี่ขาย
อันนี้เป็น Monster เป็น Energy Drink ชอบมากอร่อย
อันนี้ขาย2ดอล25 25 Red Bull แบบน่ารัก
2.2.25 อือฮึ
แบบไซส์มินิ
Energy Drink จ่ายเองนะ
จ่ายตังค์
จ่ายให้ตัวเอง อย่างคือ self-serve มาก็คือไป เท่าไหร่
นี่ไง press here to payment
อะไรอะไอ no
no
2.8เอาจ่ายเป็นอะไร
บัตรดิ นี่ไง proceed payment Visa แล้วก็เอาบัตรมาแตะ
แค่ไหน
ได้แล้ว
เอาแล้ว 2.80 เรียบร้อยครับ โอเค
Do you need yes เอามาเช็ค
รู้สึก
เรียบร้อย อ่ะ ใส่ถุงค่ะ ที่เราจ่ายไปนี่คือ เช็คยอดก็ไม่ได้ด้วยนะ งงไปหมดแล้วอีบัตรเนี่ย
เออ
travel card เนี่ย
เออ คือแม่งก็ไม่บอกสักทีอ่ะ ก็คือลุ้นอ่ะ
เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้อีกที
อืม
ว่าในแอปมันขึ้นหรือยังว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่ ไป
ที่เหมือนท็อปนะที่เนี่ย
feel มานั้นแหละ ชื่อ Cold Storage นี่ ขึ้นข้างบนแล้วก็กลับกันเถอะ รู้สึก อยากนอนแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ KN the Journey EP หน้า มาเจอกันใหม่ เราจะไปเที่ยวที่ไหนในสิงคโปร์กันอีก แล้วเจอกันค่ะ